พ่อภูมิใจหนูมากนะลูก ถึงเราจะจนอ่ะแต่เราไม่ควรเอาของของคนอื่นนะลูก ร้อนไหมลูก
ร้อนค่ะพ่อ มัดลำ
มาช่วยกันเลยนะรีบๆนะลูกเดี๋ยวเราจะได้เอาไปขายกันนะ
ค่ะพ่อ
มาช่วยกันเลยนะรีบๆลูก
พ่อคะหนูขอไปล้างมือก่อนได้ไหมคะ
ได้ลูกรีบไปรีบมานะลูก
ค่ะพ่อ
เออ มันก็ยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่เหรอแก ฮะ หัวหน้ามาแล้วเหรอ เออแค่นี้ก่อนนะฉันรีบไป
พ่อคะหนูไปล้างมือเสร็จแล้วค่ะพ่อ
ทำไมหนูไปนานจังอะลูก
ไม่มีอะไรค่ะพ่อไปกัน
ไปเรารีบไปขายกันนะ
ค่ะพ่อ
ไปขายของกัน สายเลย
คนไปเลย โอ้
ไปลูก
ไปเลย
พวงละ20 บาทเองลำไยครับลำไย
ลำไยค่ะ
ลำไยสดๆจากสวนเลยนะครับ
ลำไยค่ะลำไยไหมคะ
ลำไยครับลำไยสดๆจากสวนเลยนะครับพวงละ20 บาทเอง เอาลำไยไหมครับ
ลำไย
พวงละ20 บาทเอง ลำไยครับลำไยสดๆจากต้นเลยนะครับพวงละ20 บาทเองนะครับ ลำไยครับลำไยครับลำไยสดๆจากต้นเลยนะครับ
ครับ
เอากี่พวงดีจ้าหนู
หนึ่งพวงครับ
ได้ครับ1 พวง มาแล้ว
แม่ผมให้ 20มาพอดีเลยครับ
10 บาท ได้เลยแป๊บนึงนะ
พ่อใส่ดีๆ
เนี่ยลูก
ค่ะ
20 บาท
ครับ
ไปต่อ เอ้ยลำไยครับลำไยสดๆจากต้นเลยนะครับ
ไปพ่อเราไปกันต่อ
ลำไยครับลำไย
พ่อคะหนูหิวข้าวแล้วค่ะ
ไปเราไปนั่งกินใต้ต้นไม้นู่นไปลูก
ค่ะพ่อ
นั่งตรงนี้เลยลูก
ค่ะพ่อ
ร้อนไหมลูก
แล้วค่ะพ่อ
มากินข้าวกัน
พ่อคะทำไมวันนี้เราขายลำไยได้แค่พวงเดียวเองล่ะคะพ่อ
หนูหิวข้าวไม่ใช่เหรอเรามากินข้าวก่อนดีกว่าลูก
ค่ะพ่อ
อร่อยไหมลูก
เออค่ะพ่อ
รีบๆกินเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวเราจะได้ไปขายของเนาะ
ค่ะพ่อ
ลำไยนี่ขายยังไงคะ
มัดละ20 บาทครับ
อืมช่วงนี้ขายของเป็นไงบ้างคะเนี่ย
ขายไม่ค่อยดีเลยครับวันนี้ทั้งวันขายได้แค่มัดเดียวเองครับ
ก็อย่างว่าเนาะเศรษฐกิจแบบนี้ ทำไมไม่ให้น้องอยู่กับคนที่บ้านล่ะคะ พาน้องมาแบบเนี้ยอากาศก็ร้อนเดี๋ยวน้องก็ไม่สบายเอาหรอกค่ะ
ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าพวกผมมีกันแค่สองคนถ้าปล่อยให้น้องอยู่บ้านคนเดียว ผม คงไม่สบายใจแล้วครับ
ฉันขอโทษด้วยนะคะที่ถามไปแบบนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
งั้น เดี๋ยวฉันซื้อลำไยทั้งหมดนี้เลยแล้วกันนะคะ
จริงเหรอคะพี่
จริงจ้าหนู ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
1 2 3 7 มัด140 บาทครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
คุณไม่มีแบงค์ย่อยเหรอครับ
ไม่ต้องทอนค่ะ คุณน่ะสอนลูกคุณมาดีมากนะคะ ขอบใจหนูอีกครั้งนะจ๊ะ
ค่ะพี่
สู้ๆนะหนู
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
จ้า
ยิ้มลูกหนูรู้จักพี่เขาเหรอ
เปล่านี่คะพ่อ พอดีหนูไปล้างมือ เอ๊ะ นี่กระเป๋าใครเนี่ย อุ้ยมีเงินด้วย
โอ๊ยเมื่อกี้ก็ทิ้งไว้ตรงนี้นี่นา อ้าว หนูพอจะเห็นกระเป๋าหล่นแถวนี้บ้างไหมจ๊ะ
อันนี้ใช่ไหมคะพี่
โอ้ยใช่จ้ะ โอ้ยขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่
อ่ะนี่พี่ให้
หนูไม่เอาค่ะ หนูไปก่อนนะ
เอ้า
อ๋อ พ่อภูมิใจหนูมากนะลูก ถึงเราจะจนแต่เราไม่ควรเอาของของคนอื่นนะลูก
ค่ะพ่อ
ทำดีย่อมได้ดีเสมอลูก
ค่ะพ่อ
อ่ะช่วยกันเก็บของ
พ่อคะวันนี้หนูเป็นคนแบกหาบกลับบ้านนะคะพ่อ
ได้ลูกได้ กลับบ้านลูก